พระรูปนี้ทำไมต้องหนีทั้งๆที่ห่มจีวร คลิปหลุดพระขโมยเงินวิ่งหนีขึ้นรถกลางตลาด เบื้องหลังจีวรสีส้มซ่อนความลับที่ไม่มีใครคาดคิด ภาพที่ไม่มีใครอยากเชื่อ แต่กล้องจับได้หมด เมื่อพระไม่ใช่พระแล้วเขาคือใครกันแน่ เสียงรถจักรยานยนต์ดังขึ้นจากไกลๆ ฝนเริ่มโปรยปรายเบาๆเหมือนเป็นลางร้าย พระรูปหนึ่งในจีวรสีส้มเดินเร็วผิดปกติไปตามตรอกแคบ มือข้างหนึ่งกุมย่ามแน่น สายตาเหลียวซ้ายขวาราวกับกลัวว่าจะมีใครเห็น ใบหน้าท่านเต็มไปด้วยเหงื่อทั้งที่อากาศเย็น ร้านโชห่วยเล็กๆที่อยู่หัวมุมถนนถูกเปิดออกอย่างรีบเร่ง พระรูปนั้นเดินเข้าไปอย่างไม่ลังเล เจ้าของร้านอายุประมาณห้าสิบดูตกใจเล็กน้อย ท่านกระซิบอะไรบางอย่างกับเจ้าของร้าน ก่อนจะยื่นมือเข้าไปใต้เคาน์เตอร์ และหยิบถุงพลาสติกสีดำใบหนึ่งออกมา ภายในถุงเต็มไปด้วยธนบัตรพัน เสียงพนักงานในร้านสะดุดทันที ทุกสายตาหันไปมอง ชายวัยกลางคนที่กำลังซื้อของอยู่ตะโกนขึ้น นั่นเงินจากตู้บริจาคใช่ไหม เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นรอบๆ พระรูปนั้นตาเบิกโพลง หันหลังแล้ววิ่งออกจากร้านโดยไม่พูดอะไร เสียงฝีเท้าดังสนั่นบนพื้นเปียก รถเก๋งคันหนึ่งจอดอยู่ริมถนน ท่านวิ่งตรงไปโดยไม่ลังเล เหยียบฝากระโปรงหน้าขึ้นไปยืนบนหลังคา ฝูงชนเริ่มรวมตัวมากขึ้น บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย บางคนเริ่มตะโกนสาปแช่ง เจ้าของรถตะลึงทำอะไรไม่ถูก พระรูปนั้นยืนหอบหายใจมือยังกุมถุงเงินแน่น สายตาสั่นไหวมองหาทางหนี เสียงไซเรนจากไกลๆเริ่มดังใกล้เข้ามา แต่แทนที่จะลงจากรถ ท่านกลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขา เขากระโดดลงไปที่ฝากระโปรงหน้าของรถ แล้วรีบวิ่งข้ามถนนโดยไม่สนใจรถที่วิ่งสวนมา เสียงเบรกดังเอียดพร้อมกับเสียงคนกรีดร้อง คนขับรถตะโกนลั่น มันบ้าไปแล้ว พระรูปนั้นมุดเข้าซอยแคบที่เต็มไปด้วยเศษขยะและกลิ่นเหม็นอับ เขาสะดุดถังน้ำพลาสติกจนล้ม ถุงเงินหลุดจากมือธนบัตรปลิวกระจายเต็มพื้น มือสั่นๆรีบคว้าเงินกลับมาใส่ถุง ข้างหลังเสียงฝีเท้าของฝูงชนเริ่มใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ใครบางคนตะโกน จับมันไว้ มันขโมยเงินวัด ชายหนุ่มคนหนึ่งกระโจนเข้าใส่พระจากด้านข้าง แต่พลาดและล้มกลิ้งลงไปในกองขยะ พระรูปนั้นรีบลุกขึ้นวิ่งต่อโดยไม่หันกลับ เขาวิ่งผ่านตลาดเก่า ร้านค้าเริ่มปิดประตู แม่ค้าโบกมือห้ามไม่ให้ใครเข้าใกล้ แววตาทุกคู่เต็มไปด้วยคำถามและความตกใจ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แต่ไม่มีใครละสายตาจากเขาเลย ในที่สุดเขามาถึงลานจอดรถร้างหลังตลาด มีรถกระบะคันหนึ่งจอดรออยู่ คนขับใส่หมวกแก๊ปและสวมแว่นดำ พระเปิดประตูขึ้นไปนั่งอย่างรวดเร็ว ชายคนนั้นเหยียบคันเร่งอย่างแรง รถแล่นออกไปท่ามกลางเสียงโห่ของฝูงชน ด้านหลังพื้นถนนยังเต็มไปด้วยธนบัตรที่หล่น เสียงไซเรนเริ่มเข้ามาใกล้ และคนทั้งตลาดเริ่มพูดถึงสิ่งที่พวกเขาเพิ่งเห็น ตำรวจสองนายขับมอเตอร์ไซค์ฝ่าฝูงชนเข้ามา ใบหน้าของพวกเขาเคร่งเครียด วิทยุสื่อสารในมือส่งเสียงรายงานตำแหน่งรถต้องสงสัย ปิกอัพสีเทาทะเบียนปลอมวิ่งออกจากตลาดด้านหลัง หนึ่งในตำรวจพูดขณะขับไล่ตาม ผู้คนช่วยชี้ทางบางคนชูมือบางคนตะโกนบอกเส้นทาง ด้านในรถกระบะ พระถอดจีวรออกอย่างรีบร้อน ข้างใต้เป็นเสื้อยืดเก่าๆและกางเกงยีนขาดขาด ชายคนขับหันมาถามเสียงต่ำ เอ็งแน่ใจนะว่าจะรอด พระอดีตพระยิ้มเจื่อนๆตอบเบาๆ แค่พ้นคืนนี้พรุ่งนี้เราก็ไม่มีอดีตอีกแล้ว เขามองถุงเงินในมือแน่น ขอบตาเริ่มร้อนเผาขณะเดียวกันกล้องวงจรปิดหลายจุดจับภาพทุกการเคลื่อนไหวไว้หมด หน้าจอมอนิเตอร์ในสถานีตำรวจแสดงใบหน้าชัดเจน เจ้าหน้าที่เริ่มเชื่อมโยงข้อมูลเข้ากับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ วัดเล็กๆที่ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมือง ตอนนี้เงียบเหงาเหลือเพียงเจ้าอาวาสชรา ท่านนั่งนิ่งไม่พูดไม่กล่าว ลูกศิษย์ที่หายไปคืออดีตนักโทษ ได้รับโอกาสบวชใหม่เพื่อเริ่มต้นชีวิต แต่สุดท้ายก็กลับมาเส้นทางเดิมอีกครั้ง เสียงรถกระบะยังคงแล่นฝ่าความมืด ไฟท้ายสีแดงค่อยๆเลือนหายไปในระยะไกล แต่แสงจากฟ้ายังคงจับตาดูเขาอยู่เงียบๆ ถุงเงินที่วางอยู่บนตักเริ่มชุ่มเหงื่อ เขากำมันแน่นราวกับมันคือความรอดสุดท้าย แต่ในใจกลับรู้ดีว่ามันคือจุดเริ่มต้นของจุดจบ เสียงโทรศัพท์ของชายขับรถดังขึ้น ปลายสายพูดเพียงสั้นๆ เปลี่ยนเส้นทางตำรวจรู้แล้ว รถเลี้ยวหักเข้าไปยังถนนลูกรังที่เต็มไปด้วยโคลน ไฟหน้าสะท้อนกับละอองฝนที่เริ่มตกหนัก ทัศนวิสัยเริ่มเลวร้ายลงทุกนาที อดีตพระมองออกไปนอกหน้าต่าง ป่าทึบค่อยๆกลืนเส้นทางข้างหน้า และไม่มีบ้านผู้คนให้เห็นอีกต่อไป เขาถามเสียงเบา แน่ใจนะว่ามีทางออก คนขับไม่ตอบแต่เพียงแค่เพิ่มความเร็ว ล้อหมุนกระแทกหินเสียงดังโครม ถุงเงินหล่นลงพื้นเบิกออกเล็กน้อย ธนบัตรใบหนึ่งลอยออกมาติดกับรองเท้าเขา เขาก้มลงเก็บ แต่มือสั่นจนหยิบไม่ขึ้น ภาพใบหน้าของเจ้าอาวาสผุดขึ้นในหัว คำพูดของท่านยังก้องอยู่ในใจ บุญแท้ไม่ใช่สิ่งที่เก็บสะสมได้จากเงินทอง ฝนกระหน่ำลงมาหนักขึ้นเรื่อยๆชายขับรถเริ่มชะลอความเร็ว ไฟจากโกดังร้างปรากฏขึ้นตรงหน้า เขาเลี้ยวเข้าไปจอดข้างใน ทั้งสองลงจากรถโดยไม่มีคำพูด เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังก้อง ในความเงียบนั้นเสียงเดียวที่ได้ยิน คือนาฬิกาข้อมือของเขา เดินไปข้างหน้า เหมือนโชคชะตาที่กำลังนับถอยหลังอยู่เงียบๆอดีตพระเดินเข้าไปในโกดังอย่างระแวดระวัง กลิ่นอับและฝุ่นเก่าทำให้เขาต้องยกมือปิดจมูก แสงไฟกระพริบจากหลอดนีออนเก่าด้านบน สร้างเงาที่ไหววูบไปมาตามผนัง ในมุมหนึ่งของโกดัง มีโต๊ะไม้เก่าๆตั้งอยู่ ข้างบนวางวิทยุสื่อสารและแผนที่หลายแผ่น ชายแปลกหน้าอีกคนเดินออกมาจากเงามืด ร่างใหญ่ใส่แจ็คเก็ตหนังดวงตาเย็นชา เขามองถุงเงินในมือของอดีตพระแล้วพูดเสียงเรียบ เอามาสิเราต้องแยกมันก่อนจะถูกตามเจอ อดีตพระลังเลชั่วครู่ แต่สุดท้ายก็ยื่นถุงให้ ขณะนั้นเองเสียงบางอย่างดังขึ้นนอกโกดัง เหมือนเสียงเหยียบแอ่งน้ำ ทั้งสามชะงักหันมองไปทางเดียวกัน ชายในแจ็คเก็ตกระชากปืนออกจากเอว สัญญาณเตือนในหัวอดีตพระเริ่มดัง เขาก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ และใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เงาดำปรากฏที่ขอบประตู ก่อนที่ใครจะพูดอะไร ประตูโกดังก็ถูกถีบเปิดออกเต็มแรง ไฟฉายสาดเข้ามาพร้อมเสียงตะโกนของตำรวจ หยุดอยู่ตรงนั้น อย่าขยับ ชายในแจ็คเก็ตยกปืนขึ้น แต่ยังไม่ทันเหนี่ยวไกเสียงปังก็ดังสนั่น อดีตพระทรุดลงกับพื้น เสียงในหัวเงียบไปหมด มีเพียงเสียงฝนที่ยังคงตกไม่มีวันหยุด เขามองขึ้นไปที่เพดานโกดัง ดวงตาเบลอจากน้ำฝนและน้ำตาที่ไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่ เสียงตะโกนยังคงดังรอบข้าง แต่สำหรับเขามันเหมือนถูกกลืนหายไปหมด เจ้าหน้าที่กรูกันเข้ามา จับชายในแจ็คเก็ตกดลงกับพื้น ปืนในมือเขาหล่นกระแทกพื้นเสียงดัง ถุงเงินถูกเก็บไว้ในถุงพลาสติกหลักฐาน อดีตพระถูกประคองขึ้น เขาไม่ขัดขืนไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว สายตาของเขาจ้องมองแผ่นไม้เปียกฝนที่พื้น เหมือนพยายามหาบางอย่าง บางอย่างที่เขาทิ้งไว้ข้างหลังนานแล้ว เมื่อรถตำรวจพาเขาออกไป แสงไฟสีน้ำเงินแดงกระพริบสะท้อนกับถนนเปียกน้ำ ผู้คนริมทางเริ่มทยอยออกมายืนดู ไม่มีใครพูดไม่มีใครยิ้ม มีเพียงความเงียบและความผิดหวังที่ลอยอยู่ในอากาศ เจ้าอาวาสยืนอยู่หน้าวัด มือประสานไว้ที่อกสายตานิ่ง รถตำรวจขับผ่านหน้าท่านช้าๆ อดีตพระสบตาท่านเพียงครู่เดียว แววตานั้นไม่มีคำตำหนิ มีเพียงความเศร้าและการให้อภัยเงียบๆ ประตูวัดค่อยๆปิดลง ท่ามกลางสายฝนที่ยังคงโปรยชะล้างทั้งบาปและความทรงจำที่ไม่อาจย้อนคืน ฝนยังคงตกไม่หยุด ถนนสายเก่าที่รถตำรวจแล่นผ่านกลายเป็นภาพเบลอใต้แสงไฟ ภายในรถอดีตพระนั่งนิ่งก้มหน้า ข้อมือถูกพันด้วยกุญแจมือเย็นเฉียบ ไม่มีใครพูดกับเขา เจ้าหน้าที่ทั้งสองเพียงจ้องมองถนนเบื้องหน้า เสียงวิทยุยังคงรายงานเหตุการณ์ซ้ำๆ แต่สำหรับเขามันไม่มีความหมายอีกแล้ว สายตาของเขาหยุดอยู่ที่รอยเปื้อนโคลนบนชายจีวร แม้จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วแต่ภาพในหัวกลับชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เสียงของเจ้าอาวาสยังก้องอยู่ คำพูดที่เคยคิดว่าเป็นเพียงธรรมะทั่วไป วันนี้มันกลับเจ็บลึกเหมือนมีดคมกริบ ใจที่ขาดศรัทธาแม้ห่มจีวรก็ไม่ต่างจากคนหลงทาง รถหยุดที่หน้าโรงพัก ฝนยังคงกระหน่ำเสียงน้ำไหลตามรางตึกดังต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่เปิดประตูบอกให้เขาลง ทุกก้าวที่เดินไปข้างใน เหมือนแต่ละก้าวถอยห่างจากชีวิตที่เคยมี จากความเชื่อจากศรัทธาและจากตัวตนที่เขาอยากจะเป็น ภายในห้องสอบสวนแสงไฟสีขาวจ้า เขานั่งลงหน้ากระจกบานใหญ่ เห็นภาพสะท้อนของตัวเอง ใบหน้าซูบโทรม อ่อนแรง ไม่มีรอยยิ้มไม่มีความกลัว มีเพียงความว่างเปล่า เจ้าหน้าที่วางเอกสารลงตรงหน้า เสียงปากกาขูดกระดาษเบาๆ คำถามเริ่มต้นขึ้น แต่ในใจเขาคำตอบนั้นจบไปนานแล้ว เจ้าหน้าที่เริ่มจดบันทึก แต่เขายังคงนั่งนิ่งไม่ขยับไม่เอ่ยคำใด ดวงตาเหม่อลอยมองทะลุกระจกไปไกลเกินห้องนั้น คุณชื่ออะไร เสียงถามดังขึ้นอีกครั้งชัดเจน หนักแน่น เขากระพริบตาช้าๆแล้วหันกลับมา ผมชื่อก้องภพ น้ำเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่นพอให้ทุกคนได้ยิน เจ้าหน้าที่จดลงในเอกสารทันที คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำมันร้ายแรงแค่ไหน เขายิ้มเล็กน้อยรอยยิ้มที่เจือความเจ็บ ก่อนจะตอบเรียบๆ รู้ครับแต่ตอนนั้นผมหาทางอื่นไม่เจอ เจ้าหน้าที่เงียบไปชั่วขณะ ในห้องมีเพียงเสียงพัดลมเพดานที่หมุนช้าๆ กับเสียงฝนที่ยังคงตกนอกหน้าต่าง แล้วทำไมต้องแต่งเป็นพระ คำถามที่เขารู้ว่าจะต้องเจอ เขาหายใจลึกมองลงไปที่มือของตัวเอง เพราะพระคือสิ่งเดียวที่ทำให้คนเชื่อใจ ผมไม่ได้อยากหลอกใคร ผมแค่อยากเริ่มต้นใหม่ แต่เมื่อไม่มีใครให้โอกาส ผมก็เลือกทางที่เร็วที่สุด น้ำเสียงเขาสั่นแต่ไม่ใช่เพราะกลัว มันเป็นเสียงของคนที่หมดแรงจะหนี เจ้าหน้าที่เพียงพยักหน้าเบาๆแล้วปิดแฟ้มเอกสาร แสงไฟสว่างยังคงไม่เปลี่ยน แต่ในใจของเขาทุกอย่างเริ่มมืดลงทีละนิด เมื่อเจ้าหน้าที่ลุกขึ้นเขาก็ถูกพาไปยังห้องขัง ทางเดินในโรงพักยาวและเงียบ เสียงโซ่ที่กุญแจมือกระทบกันดังกังวานในความเงียบ แต่ในความเงียบนั้น เขาได้ยินเสียงบางอย่างจากข้างในหัว เสียงเด็กชายคนหนึ่ง ที่เคยฝันอยากเป็นคนดี แต่หลงทางจนไม่อาจย้อนกลับ เขาถูกพาไปยังห้องขังท้ายสุดของสถานี ประตูเหล็กเปิดด้วยเสียงดังสนั่น กลิ่นอับของเหล็กขึ้นสนิมและพื้นเปียกโชยเข้าจมูกทันที เจ้าหน้าที่ปลดกุญแจมือออก แต่เขาไม่แม้แต่จะขยับ เพียงยืนอยู่ตรงนั้นมองเข้าไปในห้องแคบๆที่มีเพียงฟูกเก่าและแสงไฟดวงเดียว เข้าไปเถอะ เสียงเจ้าหน้าที่พูดเรียบๆก่อนจะปิดประตูใส่เขาไว้ข้างใน เสียงล็อกกลอนดังชัดเจนราวกับเป็นสัญญาณสุดท้ายของอิสรภาพ เขานั่งลงช้าๆพิงผนังเย็นเฉียบ สายตาเหม่อมองเพดานที่มีคราบน้ำฝนเก่าๆ ความเงียบรอบตัวทำให้เสียงในใจดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่เขาเคยพยายามหลีกเลี่ยง คำถามที่เขาไม่กล้าตอบ ถ้ามีโอกาสอีกครั้งจะเลือกเส้นทางเดิมอีกไหม เขาหลับตาลง ภาพของเจ้าอาวาสภาพของตู้บริจาค ภาพของผู้คนที่เคยยื่นมือช่วย ลอยเข้ามาในความมืด หัวใจหนักอึ้ง ไม่ใช่เพราะการถูกจับ แต่เพราะรู้ดีว่าเขาได้ทำลายความศรัทธาของใครหลายคนไปแล้ว ในมุมหนึ่งของห้อง หยดน้ำจากหลังคารั่วตกลงกระทบพื้น เป็นจังหวะสม่ำเสมอ คล้ายเสียงนาฬิกา ที่เดินไปเรื่อยๆ แม้ในที่ที่ไม่มีเวลา ไม่มีวัน ไม่มีพรุ่งนี้ที่แน่นอน แสงไฟสีขาวนวลยังคงสว่างอยู่เหนือศีรษะ แต่สำหรับเขามันกลับเย็นชาเกินจะให้ความอบอุ่น มือของเขาวางอยู่บนตัก นิ้วค่อยๆลูบผ่านผิวหยาบของฟูกเก่า เสียงหยดน้ำยังคงดัง ทุกหยดเหมือนตอกย้ำบางสิ่งในใจ เขาคิดถึงคืนแรกที่บวช ความหวังความตั้งใจ และคำอธิษฐานที่เคยกล่าวไว้หน้าพระประธาน ขอให้ข้าพเจ้าเป็นคนดี ขอให้ข้าพเจ้าล้างบาปของตนเอง แต่วันนี้ทุกสิ่งที่เคยภาวนากลับกลายเป็นเพียงเงา ไม่เหลือแม้แต่ความรู้สึกว่าตนสมควรได้รับการให้อภัย เสียงรองเท้าบูทเดินผ่านหน้าห้องขัง เงาของเจ้าหน้าที่สะท้อนเข้ามาผ่านช่องเหล็ก เขาเงยหน้าขึ้นเพียงเล็กน้อยก่อนจะก้มลงอีกครั้ง ไม่มีใครพูดไม่มีคำถาม เขาก็ไม่มีคำตอบให้ใครอีกแล้ว ในห้องขังนั้น เขานั่งอยู่คนเดียว กับอดีตที่ไล่ตามเขามาเร็วกว่าตำรวจ และกับความจริงที่เขาไม่อาจหนีได้อีกต่อไป เขายกมือขึ้นลูบใบหน้า รู้สึกถึงคราบน้ำตาที่แห้งกรัง มันไม่ได้ไหลออกมาเพราะความกลัว แต่มันไหลเพราะความอับอาย ความเงียบในห้องขังไม่ได้น่ากลัว แต่มันก้องเกินไปสำหรับคนที่เต็มไปด้วยเสียงในใจ เขานั่งนิ่งอยู่แบบนั้นนานนับชั่วโมง ไม่มีนาฬิกาบอกเวลา มีเพียงแสงไฟที่ไม่เคยดับ และเสียงลมหายใจของตัวเอง จนในที่สุดเสียงประตูเหล็กด้านนอกก็ดังขึ้น เจ้าหน้าที่คนเดิมเดินมาอีกครั้ง ในมือมีซองเอกสารสีน้ำตาล มีคนมาหา ประโยคนั้นทำให้เขาเงยหน้าขึ้น คิ้วขมวดด้วยความงุนงง ใคร เขาถามเสียงเบา เจ้าหน้าที่ไม่ตอบเพียงเปิดประตูแล้ว พาเขาเดินตามไป ทางเดินยาวและเงียบเช่นเดิม แต่ครั้งนี้เขารู้สึกว่ามันหนักกว่าเดิมทุกก้าว หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้ว่าเพราะหวังหรือเพราะกลัว เมื่อประตูห้องเยี่ยมเปิดออก เขาเห็นชายชราในชุดขาวนั่งอยู่ตรงหน้า เจ้าอาวาส ดวงตาคู่นั้นยังเหมือนเดิม สงบเรียบและเต็มไปด้วยความเมตตา ไม่มีคำด่าไม่มีแววโกรธ เพียงสบตากับเขาเงียบๆ อดีตพระทรุดตัวลง ไม่ใช่เพราะแรงหมด แต่เพราะเขารู้ว่าเขาไม่สมควรได้รับการให้อภัยนี้เลยแม้แต่น้อย เขาก้มหน้าลงต่ำจนหน้าผากแตะกับพื้น มือสั่นระริก เสียงสะอื้นที่เขาพยายามเก็บไว้ เริ่มหลุดออกมา หลวงพ่อผมผิดผมมันไม่ควรบวชตั้งแต่แรก น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด คำพูดที่เคยกลั้นไว้ตลอดเวลาถูกปลดปล่อยออกมาทีละคำ เจ้าอาวาสยังคงนั่งนิ่ง สายตาอ่อนโยนมองเขาเหมือนครั้งสุดท้ายที่อยู่ในวัด ไม่ได้พูดอะไรทันที เพียงยื่นผ้าเช็ดหน้าเก่าๆผืนหนึ่งให้ ความผิดมีไว้เพื่อยอมรับ เสียงท่านนุ่มลึก แต่ใจที่สำนึกผิดคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เขารับผ้าเช็ดหน้าด้วยมือสั่นๆ น้ำตาไหลไม่หยุด คำพูดเรียบง่ายเหล่านั้น กลับเหมือนมีน้ำหนักมหาศาลที่กดทับลงในใจ ผมทำให้ศรัทธาของคนพัง เขาพูดต่อด้วยเสียงแผ่ว ผมทำให้ชื่อวัดต้องมัวหมอง เจ้าอาวาสพยักหน้าเบาๆ ใช่แต่คนเราพลาดได้ สำคัญคือหลังจากนี้จะเดินอย่างไรต่อ เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาแดงก่ำแต่แน่วแน่ เป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ที่ในใจของเขามีแสงสว่างเล็กๆจุดขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าอาวาสยิ้มบางๆ ก่อนจะวางมือลงบนโต๊ะเบื้องหน้า เสียงฝนด้านนอกยังคงตกต่อเนื่อง แต่ภายในห้องกลับเงียบ สงบ อดีตพระมองท่านนิ่งๆ หัวใจเขาเต้นช้าแต่มั่นคง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะความแน่ใจครั้งแรกในชีวิต ผมอยากแก้ไข เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ แม้จะไม่มีใครให้อภัยผม แต่ผมจะเริ่มใหม่ ไม่ใช่ในจีวรแต่ในใจของผมเอง เจ้าอาวาสพยักหน้ารับ ลูกไม่จำเป็นต้องบวชเพื่อเป็นคนดี เพียงแค่มีใจที่แท้จริง แม้อยู่ในที่มืดก็ยังมองเห็นแสงได้ คำพูดนั้นเหมือนประตูที่เขาไม่เคยกล้าเปิด บัดนี้มันค่อยๆแง้มออก แสงบางอย่างเริ่มลอดเข้ามา เจ้าหน้าที่เดินเข้ามาเรียก หมดเวลาเยี่ยมแล้วครับ เขาหันกลับไปมองเจ้าอาวาสอีกครั้ง น้ำตาคลอเบ้าแต่เต็มไปด้วยพลัง เจ้าอาวาสยกมือขึ้นพนม และพูดคำสุดท้าย จงเดินต่อไปแม้ต้องเริ่มจากศูนย์ เพราะศูนย์ก็คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เขาพนมมือไหว้ ก่อนจะหันหลังเดินกลับไปตามทางเดิม ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ครั้งนี้เขาเดินด้วยใจที่เบากว่าเดิม และภายในใจของเขา เริ่มมีเสียงใหม่ที่เงียบแต่มั่นคง เสียงของคนที่พร้อมจะเป็นคนดี แม้ในที่ที่ไม่มีใครมองเห็น ขณะที่เขาเดินกลับไปยังห้องขัง แสงไฟบนเพดานที่เคยดูจ้าเกินไป ตอนนี้กลับดูอบอุ่นอย่างประหลาด ทางเดินเดิมที่เคยเย็นชา กลับให้ความรู้สึกเหมือนเส้นทางใหม่ เจ้าหน้าที่เปิดประตูห้องขัง เขาก้าวเข้าไปโดยไม่ลังเล ไม่มีความรู้สึกหนี ไม่มีความอับอาย มีเพียงความสงบในใจ เขานั่งลงที่มุมเดิม แต่คราวนี้หลังตรงขึ้น ดวงตาไม่เหมือนเหมือนก่อน มือของเขาประสานกันเบาๆ ไม่ใช่เพื่อสวดมนต์ แต่เพื่อภาวนาเงียบๆ ภาวนากับตัวเองว่าจะไม่เดินย้อนกลับไปอีก เสียงฝนด้านนอกเริ่มเบาลง แทนที่ด้วยเสียงนกร้องเบาๆ ราวกับเช้าใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น เขายิ้มเล็กน้อย ยิ้มที่ไม่มีใครเห็น แต่เป็นรอยยิ้มที่มาจากลึกที่สุดของหัวใจ ไม่ใช่รอยยิ้มของคนพ้นผิด แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ตัดสินใจจะพ้นจากความผิดจริงๆ แม้โลกภายนอกจะยังไม่ให้อภัยเขา แม้ชื่อเสียงจะไม่กลับมา แต่เขารู้แล้วว่าชีวิตยังมีทางเลือกเสมอ และเขาเลือกแล้ว ว่าจะเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวเองในวันที่เขาเริ่มมองเห็นแสงอีกครั้ง เสียงกุญแจล็อกห้องขังดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าหน้าที่เพียงมองผ่านช่องเหล็กเล็กๆ ไม่พูดอะไรเพราะรู้ว่าเขาไม่ใช่คนเดิม เขาเงยหน้ามองแสงแดดอ่อนๆ ที่ส่องผ่านรอยแตกของกำแพง ละอองแสงเต้นระยิบระยับบนพื้นซีเมนต์ มันไม่ใช่แสงจากหลอดไฟ แต่เป็นแสงจริงจากท้องฟ้าข้างนอก แสงที่เขาเคยละเลยมาตลอด เขาลุกขึ้นเดินไปใกล้กำแพง เอื้อมมือไปแตะแสงนั้น แม้จะเย็นแต่กลับทำให้หัวใจอบอุ่น ภาพชีวิตเก่าๆผุดขึ้นในหัว เขาเคยเป็นเด็กชายคนหนึ่ง นั่งเงียบๆหน้าวัดมองพระเดินบิณฑบาต สายตาเต็มไปด้วยความหวัง เขาเคยเชื่อว่าความดีคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เมื่อโลกโหดร้ายเขาก็เริ่มสงสัย สงสัยจนหลงทาง และสุดท้ายก็เผาเส้นทางของตัวเองด้วยมือของตัวเอง แต่วันนี้เขาไม่กลัวการเริ่มต้นอีกแล้ว แม้จะต้องใช้เวลานานแค่ไหน แม้จะต้องเผชิญความเงียบความเหงาและความผิดหวัง เขาก็จะยอมเดินผ่านมัน ทีละก้าวด้วยใจที่เปลี่ยนไป ข้างนอกนั้นพระอาทิตย์กำลังขึ้นช้าๆ แม้เขายังไม่อาจออกไปเผชิญแสงนั้นได้ทันที แต่ในใจเขามันเริ่มสว่างขึ้นแล้ว และครั้งนี้เขาจะไม่ปิดมันอีก เขาหลับตาลงช้าๆ สูดลมหายใจลึกเข้าไปจนสุดปอด กลิ่นอับในห้องขัง ไม่ได้รบกวนใจเขาเหมือนเมื่อก่อน ภายในความเงียบ เขาได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง เต้นช้าแต่หนักแน่น เขารู้แล้วว่าชีวิตไม่อาจย้อนกลับ แต่อดีตนั้นคือครูที่สอนด้วยความเจ็บปวด และความเจ็บปวดนี่แหละ ที่เปลี่ยนเขาให้รู้จักตัวเองจริงๆ เสียงฝีเท้าด้านนอกเริ่มบางลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขา และแสงแดดที่ทอดยาวลงบนพื้นข้างเท้า เขานั่งลงอีกครั้ง ประสานมือไว้ตรงอก ไม่ได้ขอพร ไม่ได้อธิษฐาน แต่เขากำลังขอบคุณ ขอบคุณที่แม้ในความมืดที่สุด ชีวิตก็ยังให้เขาได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ไม่ใช่ในเพศบรรพชิต ไม่ใช่ในจีวรสีส้ม แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ที่เคยพลาดและเลือกจะไม่พลาดซ้ำอีก และเมื่อถึงวันที่เขาได้ออกจากที่นี่ เขาจะไม่หนีเหมือนวันนั้นอีก แต่จะเดินออกไปอย่างสงบ พร้อมหัวใจที่ไม่เหลืออะไรนอกจากความจริงใจและสำนึกในสิ่งที่เคยทำ เขานั่งอยู่อย่างนั้นนานหลายชั่วโมง ไม่ลุกไปไหน ไม่พูดกับใคร แค่เฝ้ามองแสงแดดที่ค่อยๆเคลื่อนผ่านกำแพง ทุกวินาทีที่ผ่านไป เขารู้สึกเหมือนได้ล้างบางสิ่งในใจ ความโกรธ ความกลัว ความหลอกลวง มันค่อยๆหายไปทีละน้อย เหลือเพียงความเงียบที่บริสุทธิ์ เมื่อถึงเวลาแจกข้าวเย็น เจ้าหน้าที่เลื่อนถาดอาหารเข้ามา เขารับไว้ด้วยความเคารพ ไม่บ่นไม่อิดออด แม้อาหารจะธรรมดา แต่มันคือสิ่งที่เขาสมควรได้รับในวันนี้ เขานั่งกินช้าๆ เคี้ยวทุกคำด้วยสติ ทุกคำที่กินเข้าไป เหมือนเป็นบทลงโทษ และบทเรียนในเวลาเดียวกัน กลางดึกคืนนั้น เขานอนลงกับพื้นแข็ง แต่ไม่พลิกตัวเลย ไม่มีฝันร้าย ไม่มีเสียงหัวใจที่สับสน มีเพียงความสงบ ที่ค่อยๆซึมลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา ครั้งหนึ่งเขาเคยวิ่งหนี บนหลังคารถ ท่ามกลางเสียงตะโกนของฝูงชน แต่นั่นคือคนเก่าที่ตายไปแล้วในใจเขา และจากซากเถ้าถ่านนั้น บางสิ่งใหม่กำลังจะถือกำเนิด ไม่ใช่ด้วยพิธีกรรม แต่ด้วยการยอมรับ การสำนึก และการเริ่มต้นอีกครั้งจากศูนย์จริงๆ รุ่งเช้าวันใหม่ แสงแดดลอดผ่านลูกกรง อาบใบหน้าเขาด้วยความอ่อนโยน เขาลืมตาขึ้นช้าๆ หายใจเข้าลึก และยิ้มเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว วันนี้ไม่มีใครมาเยี่ยม ไม่มีเสียงพูดคุย ไม่มีข่าวดี แต่หัวใจเขากลับรู้สึกเต็มมากกว่าทุกวัน เขาลุกขึ้น พับผ้าห่มที่บางและเก่าอย่างเรียบร้อย ทำความสะอาดมุมห้องขังด้วยมือเปล่า ทุกการกระทำดูเหมือนเล็กน้อย แต่สำหรับเขามันคือการเปลี่ยนแปลง เจ้าหน้าที่เดินผ่านหน้าห้อง แค่เหลือบตามอง ไม่มีคำพูดใด แต่ในแววตานั้นมีบางอย่างเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความรังเกียจ ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นแววตาที่เริ่มยอมรับ เขานั่งลงที่เดิม พนมมืออีกครั้ง ไม่มีบทสวดใดถูกเอ่ย ไม่มีเสียงดังใดๆออกมา มีเพียงจิตใจที่เริ่มนิ่ง และสัญญาเงียบๆกับตัวเอง ว่าเมื่อวันหนึ่ง เขาเดินออกจากที่นี่ เขาจะไม่หันกลับไป ไม่เพราะความละอาย แต่เพราะเขาจะเดินต่อในเส้นทางใหม่ เส้นทางที่แม้จะไม่สว่างทันที แต่ก็ไม่มีความมืดอีกต่อไป เพราะเขาได้เผชิญหน้ากับตัวเองแล้วอย่างแท้จริง เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์วันนั้นอีกแล้ว คลิปวิดีโอที่เคยโด่งดังค่อยๆจางหายจากโลกออนไลน์ ชื่อของเขาหายไปจากข่าว แต่ในหัวใจของเขาเรื่องราวนั้นยังคงอยู่ เขาไม่ได้หวังให้ใครลืม ไม่ได้ต้องการให้ใครให้อภัย เขาเพียงแค่ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลง วันหนึ่ง ประตูเรือนจำเปิดออก เขาเดินออกมาช้าๆ ไม่มีจีวร ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีเพียงเสื้อผ้าธรรมดาและหัวใจที่หนักแน่น เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ลมหายใจแรกของอิสรภาพ ไม่เร่งรีบ ไม่หลบซ่อน แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีใครมารอรับ แต่เขายิ้มให้กับตัวเอง เพราะเขารู้ว่า การกลับมาเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ต้องการพยาน แต่ต้องการความกล้าและสติ เขาก้าวเท้าออกไป บนถนนที่ไม่มีใครรู้จักเขาอีกต่อไป แต่ทุกก้าวคือก้าวของคนที่ผ่านความมืดที่สุดมาแล้ว และในความเงียบของโลกใบนี้ เขาจะเริ่มต้นใหม่ ด้วยหัวใจของคนที่เคยล้มแต่ไม่ยอมแพ้ จบบริบูรณ์